เราเราเริ่มซ้อมบวชพระเลยดีกว่าครับ เอ่อ พี่ครับเอ่อยกยกมาทางนี้หน่อยได้ไหมครับทุกคนเลยครับยกมาทางขวาหน่อยครับเฉพาะเฉพาะสี่แถวหน้าครับยกมาทางขวานิดนึงครับ
หันษาเออภาษาผ่านผ่านเลย ผมเป็น
ยกชิดขวาเลยครับ
ชาขี้กาก
ไม่ซ้อมซ้อมซ้อมไม่ใช่ของจริง
ไม่พี่อะพี่อะ ยันเตปะโต เอาชิดมาด้วยดิ ได้ พี่คล้องอย่างนี้ถูกแล้ว ครับ
หนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสาม
จะเดิน
สี่ สี่ตรงนี้ครับ สี่ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าครับเจ็ดแปดเก้า
พี่พี่ผ้านี่เรารับจากรับรับเข้ามาจากข้างนอกแล้วใช่ไหมผ้ารับเข้ามาจากข้างนอกแล้วเหรอ
ใช่
ผ้าเราถือเข้ามาเลยจากข้างนอกเนี่ย ใช่ไหมกับพวงมาลัยใช่ไหม
ถ้ามารับบาตรนี่แสดงว่าผมผ้าเข้ามาแล้ว
ไม่ผ้าไตรเนี่ย ผ้าไตรนี่เรารับจากข้างนอกเลยใช่ไหม
ไม่ผ้าไตร เราจะถือมา ถือมาแล้วก็วางแล้วก็กราบกราบเสร็จแล้วยื่นถวายแล้วเราก็จะ
สี่ห้าหกเนี่ยจะจะนั่งดู จะนั่งดู ว่าเขาทำอะไรยังไงนะครับ เราจะได้ทำตามถูกนะครับ แล้วก็เจ็ดแปดเก้าก็นั่งดูเหมือนกันนะครับพอหนึ่งสองสามบวชเสร็จสี่ห้าหกก็จะมาบวชเจ็ดแปดเก้าก็เหยียบมานะครับแล้วก็ที่เหลือก็สิบเอ็ดสองก็จะเข้ามา จะเข้ามาเทียสามเข้าบวชเทียสามเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเข้ามา
ซ้ายซ้าย
เข้ามาเพื่อเพื่อมานั่งดูเฉยๆนะครับ แล้วก็
หยิบพานประเคนก่อน
แล้วก็ เอ่อ พอ เขาขอ
ขยับไปใกล้ๆใกล้ๆ
อันนี้ผมบอกก่อนอันนี้ไม่ต้องใกล้ก็ได้ แต่ว่าพอเรา
แล้วก็ยกประเคน เป็นตัวแทนคนแรกเป็นตัวแทนเลยก็ได้เสร็จแล้วท่านวางแล้วก็หยิบผ้าไตรของตัวเอง ยื่นทีละคนเพิ่มอย่างนี้แล้วก็ยื่นไปหาท่าน
เอาอุตส่าห์มารับ
แล้วก็ท่านก็จะเอาอังสะเข้าวางแล้วก็แกะ
อ่า
ประเคนไปเลยถวายท่าน ยื่นยื่นแขนมา อ่า ท่านแก่แล้วก็
อันนี้อันนี้ข้างหน้าเขากำลังซ้อมตอนที่บวชเณร
สวมให้ เราสวมเนี่ยมืออยู่
แถวแรกเขาจะไปถวายพระไตรให้พระอาจารย์ก่อน
พอท่านพอยื่นปุ๊บเรามืออย่างนี้เลย มือขวา มือขวา
แล้วพระอาจารย์ใส่อังสะให้ แถวแถวแถวหลังๆแถวหลังๆก็พระอาจารย์จะเดินไป ไปไปไปรับแล้วก็ใส่ให้ ครับ พระอาจารย์จะเดินแทรกเข้าไปในพวกเราเองสี่ห้ารูปเดินเข้าไปเลยอะไรแบบนี้ครับ
อ่า
ก็ใส่ให้เสร็จครับ
นะโม อย่างนี้อ่าอย่างนี้ได้ แล้วก็ท่านจะส่งอันนี้ให้ ส่งพระไตรคือ อ่าอย่างเงี้ยออกไปห่ม
อ่า
อ่าเดี๋ยวรอ แล้วก็ใส่ผ้าออกไปเลย อ่าลองสวมมาสวม คืนนี้ต้องต้องไม่หนักหน่อยนะ ผมว่าจะย้ายไปอยู่กับอาจารย์ชัยยาอยู่นะ
พอได้เออผมไม่เห็นเลยอ่ะ เออพ่อพ่อพ่อแก่ๆท่านไปไหนอ่ะ ที่ผมชอบแซวๆท่านว่าบวชได้หรือยัง
อ่ะ โอเค นั่น แล้วก็ปึ๊บ ก้มลงมาใช่เนาะ เสร็จแล้วก็เอายืดแขนออกมายืดแขนออกมาใช่
แล้ว
อย่างเงี้ยก็คือ ถอยหลังถอยหลังสามก้าวแล้วก็ค่อยชันเข่าขึ้นทีละข้าง อ่าอย่างนั้นแล้วก็ลุกขึ้นเดินไปห่มผ้า
เราเราเราคันออกมาหลังพระก่อนอ่าแล้วค่อยลุกครับ
พอพระ
ครับพอพอพ้นพระแล้วก็ลุกได้เลย ก็พูดง่ายเกือบเกือบถึงประตูหลังแล้วครับเกือบถึงประตูหลังก็จะอีกไม่กี่ก้าวก็ถึงประตูหลังพูดง่ายๆครับเราก็ถึงจะลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินก้าวออกไปครับ
ลองคุกเข่าเดินมา ให้เข่าเดินเดินเดิน เดินเข่า
ครับ
เดินเข่า
พอออกไปก็พระกับจิตอาสาก็ห่มให้ท่านนะครับพอห่มเสร็จปุ๊บท่านก็รับใบสมัคร จากจิตอาสาแล้วก็ไปหาพระที่ว่างก็รับสิทธิ์เลย นะก็ก็เสร็จเลยนะครับก็ก็ที่เหลือก็รอถวายบาตร รอให้ญาติโยมมาถวายบาตรเราท่านเองแล้วก็จะจบนะครับ
เดี๋ยวก็จะมี
แต่ว่าเนี่ย
เออเดี๋ยวไปข้างนอกไปห่มผ้า
หนึ่ง หนึ่งถึง
พวกเรา
หนึ่งถึงหนึ่งถึงหนึ่งถึงสามเนี่ยจะต้องรีบร้อน มาถวายบาตรในโบสถ์
เดี๋ยวเราก็อาจจะต้องไปนั่งทุกวัน
ก่อนนะครับ โอเคครับคราวนี้ก็
ก็ชุดต่อไป
เสร็จแล้วที่ไป
พอพอห่มเสร็จห่มผ้าเสร็จมา
ไปนั่งรอตรงนั้นเลย
ไปรับศีล
ครับ
รับศีลแล้วเข้ามาบวช
เอาวางได้เลยครับ
รับศีลเป็นเณรแล้วก็มากราบวันนี้มากราบขอบวชแล้วก็
ไปรับศีลใช่ไหมพี่วุฒิ
อ่ารับศีลครับรับศีลเราจะมีเราจะมี
นอกโบสถ์เนาะ
อ่ารับศีลรับศีลหนึ่งสองสามต้องรับในโบสถ์ครับ
ในโบสถ์เนาะ
ใช่ครับ
แล้วแล้วท่านอื่น
ที่ท่านที่เหลือรับนอกโบสถ์ครับ
ท่านอื่นก็จะมีมีมีพระอาจารย์ท่านจะประจำอยู่ตาม
เอาเอานี่ออกได้เลย
เราก็ เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปข้างนอกก็ฉันเองครับพอห่มผ้าเสร็จก็ใครเสร็จก่อนก็จะถือบัตร ถือใบสมัครเนาะเสร็จก่อนก็ถือใบสมัคร แล้วก็
ก็เสร็จแล้วก็เอาไปสมัครมาหาพระอาจารย์รับศีลครับเข้าไปรับศีลพระอาจารย์ก็ จะมีพานธูปเทียนแพก็ประเคนให้พระอาจารย์แล้วก็กราบพระอาจารย์เรากราบเรากราบบนผ้าผ้ารองกราบนะครับผ้ารองกราบ นี่ครับ
พอตอนเราห่มผ้าจะมีผ้ากราบทุกคนนะ
อ่า
ทุกคนจะได้ผ้ากราบเพราะฉะนั้นตอนตอนห่มผ้าเสร็จเราจะหนีผ้ากราบ
อ่าฮะ
ใส่ครบพอเวลาเป็นพระอาจารย์พระอาจารย์รับศีลเราก็ต้องเอาผ้ากราบมาปู
กลางกลางออกมานะครับแล้วก็ปูตามแนวยาวหาพระอาจารย์ครับ เรา
ชายมาเราแล้วก็ใช้
ปูปูตามแนวยาวแนวยาวนะไม่ใช่แนวขวางนะครับ ครับ
แล้วก็กราบ
แล้วก็กราบบนผ้านะครับกราบพระอาจารย์บนผ้า
กราบบนผ้า
กราบสามทีครับ
กราบบนผ้า มาหาพระอุชาทีละสองคน
ครับ ก็เป็นเนนเป็นเนนพวกพวกนี้ฮะแถวสองสามสามสามสี่เนี่ยฮะกลับมาธรรมสถานได้เลยครับพักผ่อนแป๊บหนึ่งก็ดูคิวฮะสามชุดเนี่ยยี่สิบนาที
ปูกราบ
กะเอ่อสามชุดเนี้ยชุดแรกเนี่ยยี่สิบนาที
ใช่ตอนมาถึงอุปชาก็กราบ
สามชุดก็ชั่วโมงหนึ่ง
เอาผ้าปู
นะแล้วเราก็เราก็ก่อนจะถึงเวลาเราก็เดินไปรอ
กราบ เอากราบพร้อมกัน
เดินไปรอหน้าโบสถ์
กราบพร้อมกันนะ
นะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะส่งสัญญาณเรียกว่าจะเบอร์ไหนเราก็เข้าไปตามเบอร์นั้น
มือให้ติดด้วยมือ
นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปรอหน้าโบสถ์ตะวันนะครับอย่างอย่างท้ายๆเนี่ยก็สี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรแบบนั้นครับ
เงยหน้านิดนึงมือถ่ายเงยหน้า
นะครับ ก็ถ้าถ้า
กดอะไร
ถ้าผู้อาวุโสเขาติดขัด
กดอะไรนั่น
แล้ว
มันก็ช้าไปอาจจะตีสองครับ
นี้เสร็จ
นะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้คืนนี้ท่องใหม่
ก็
ท่องเยอะๆ
ก็จะบอก
เพราะถ้าผู้โสติดขัดเด็กๆจะตีสองตีสามครับ ครับแล้วแล้วแล้วโยมวุฒิจะไม่ไหว
ยัง
เพราะว่า
จามิ
หลัง
จา
หลังทุ่มจิตอาสาจะไม่อยู่แล้วก็เหลือโยมวุฒิคนเดียว
ยาจา ตติยัมปิอหังภันเต นิสยัง
สองชุดที่ที่รออยู่ก็ต้องดูว่าเขาทำอะไรนะครับ
เตโหหิ อุปัชฌายโยเมภันเตโหหิอุปัชฌายโยเมภันเตโหหิ
บูชาก็จะว่าโอปายิกัง
สาธุภันเต
ปฏิรูปัง
สาธุภันเต สาธุภันเต อัจยะตังเกดานิเทโร ไมยหังชาโร เทรัสสะภาโร อัจยะ
ตอนตอนที่เราเข้ามาเพื่อบวชนะครับเราจะเอาบาตรมาวางเรียงตรงด้านข้างนี่นะครับ
หัมปิ
ทั้งสามใบ เพื่อรอให้พระอาจารย์ใส่ให้เรา
นิดนึงนะครับ
ใส่บาตรให้เรา
คำว่าพาโรเนี่ยพยายามออกเสียงให้เป็นรอเรือนะครับเพราะว่าความหมายเนี่ยมัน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 ผิดเพี้ยนกัน คือคำขอตรงนี้เนี่ยมันเป็นการขอซึ่งเอ่อเป็นภาระระหว่างอุปัชฌาย์กับผู้อุปสมบท เราจะต้องเป็นภาเอ่อเราจะไปเป็นภาระท่านน่ะฝากให้ท่านฝากฝังขอความกรุณาเมตตาท่านให้ท่านช่วยดูแล และภาระของท่านธุระของท่านก็จะเป็นภาระของเรา เพราะฉะนั้นต้องใช้ว่าเป็น
ก็อาจจะเริ่ม
เป็นรอเรือ เพราะถ้าเป็นรอลิงเนี่ยจะเป็นเป็นพานทันทีเลยเป็นเออ
เดี๋ยวคืนนี้รู้แล้ว
เราเป็นภาระท่านเลยไม่ใช่ท่าน
เป็นเป็นคนพาลนะนะมันจะ
ไม่เราไม่ใช่รับภาระท่านนะเราจะกลายเป็นภาระของท่าน
มันจะเป็นคนละเรื่อง อ่าครับ พอหลังจากนั้นเสร็จก็ หลังจากนี้เสร็จก็เอ่อ พระผู้สวดก็จะถามบริขาร ที่เราได้มาว่า มีอะไรอะไรของท่านไหม
เนี่ยท่านท่านจะสวมพอท่านสวมแล้วจะสวมเหมือนเดิม
อ่าบาทเนี่ยจะสวมเข้ามา
ท่านก็จะสวมอย่างเงี้ยใช่ไหม
เกี่ยว
ตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเรามีคนจับเราจะจับประคองให้
นี่จะต้องจับ แล้วมีคนจับให้ข้างหลัง
ท่านแตะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะถามแล้ว
ยันเตปัตโต
อามะพันเต
เอออายังสังฆาติ
อามะพันเต
อายังอุตราสังโฆ
อามะพันเต
ตอนท่านถามท่านจะล้วงล้วงนะครับถามว่าสบงท่านหรือเปล่า
อายังอันตรวาสโก
อามะพันเต
ท่านจะล้วงหาสบง ไม่ต้องตกใจนะครับ
เดี๋ยวนะครับตอนที่ถึงอะยังอันตรวาสโกเนี่ย พระอาจารย์ท่านจะล้วงเข้าไปก็ไม่ต้องเฮ้ยไม่ใช่ไม่ต้องลุกขึ้นนะท่านจะล้วงขึ้นไปเพื่อจับสบงเราสบงก็คือผ้านุ่งนะครับ อ่าท่านก็จะล้วงจับให้ได้อะ
ท่าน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 ล้วงสบงไม่ใช่ล้วงลูก
ล้วง ครับล้วงเพื่อจับให้ถูกผ้าสบงผ้านุ่งเราเนี่ยนะเราก็บางคนน่ะคือตั้งหน้าตั้งตาก้มหน้าก้มตาสวดแบบ พอล้วงเข้าไปก็ตกใจเฮ้ยลุกขึ้นมาไม่ต้องนะครับก็ปกติปกติเดี๋ยวท่านจะล้วงเข้าไปจับถามเองครับผม
พอเสร็จแล้วก็กราบกราบก็ตอนตอนกราบพระอาจารย์ก่อนที่ออกไปหน้าโบสถ์ก็ อาจจะมีจิตอาสาคอยคอยจับไว้ให้
ถอยหลังถอยหลัง ใช่ไหม
ตอนกราบเวลากราบอันนี้มันจะจะหลุด
ครับ ครับ
จะมีคนประคองให้ค่อยๆดู
อ่าครับอ่าลองกราบดูครับ
เอากราบนี่โอเคเยี่ยม อย่าให้ตูดกระดกมาก
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะต้องบอกให้ออกไป
เงยหน้านิดนึง อ่าเงยหน้านิดนึงแล้วกดหัวไหล่ตรงนี้ลง
พี่ลูกใส่จับครับ
ใช่ อ่า
พี่ลูกใส่จับ
อ่า
เอ่อขอทางตรงกลางหน่อยครับ
สวมคนริมนู้นก่อน
พี่พี่เหยียบพี่เหยียบ
อ่าปึ๊บ อ่า ปึ๊บ พยันเตปัตโต
แล้วเดี๋ยว
เพราะ
เดี๋ยวพอท่านถามบริขารอะไรเสร็จปุ๊บท่านก็จะบอกให้เราอ่ะออกไปหน้าโบสถ์เราก็จะถอยออกไป
ตอนตอนออกตอนออกเราเราเราคานเข่าถอยหลังนะครับคานเข่าถอยหลังออกไป นะครับ จนจนเราเห็นแนวพรม แนวพรมเนี่ยมันจะมีสองแนวพรมสีแดง เส้นรอยต่อของพรมเนี่ยฮะตรงนั้นเราก็ลุกขึ้นยืนได้
ครับ
แต่ว่าทุกครั้งทุกเวลานะครับพนมมือนะครับพนมมือแล้วคลานออกมานะครับ
แล้วก็กลับหลังหันกลับกลับหลังหันไปในทางเดียวกันนะครับก็คือขอให้กลับทางขวานะครับ
กลับหลังหัน แล้วก็พนมมือเดินออกไป
ถอยหลังปุ๊บ
ข้าม ข้ามประตูโบสถ์ไป
ชันเข่าขวาขึ้นพร้อมกันเหมือนกันเนาะ
ไปยืนนอกโบสถ์นะครับ
พอพอถึงเส้นมันเห็นเส้น
ตรงนอกประตูโบสถ์นั่นเอง
เห็นเส้นพรมมันมีพรมเนี้ย
ก็เรียงหนึ่งสองสามเหมือนเดิม
อ่าเขาจะมีผมเขาจะมีอาจจะมี mark ไว้ให้
กันแล้ว
ตอน
อาจจะมีกระดาษกาว
ตอน
mark
ตอนข้ามประตูโบสถ์แล้วเลี้ยวครับระวังบาตรไปชนกับประตู
หมุนไปทางเดียวกันหมุนไปทางขวา คลานเข่าถอยไปเลยจนถึงแนวเขตผมเขาจะมี
ครับ แค่นี้ครับ
mark ไว้ให้หรอครับ
ที่ถอยหลังคันครับ
อ่า